เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนผู้ไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินเดินทางมาที่บ้านของแม่ปันนะคะ
ตัดหญ้าแล้วเหรอบ่
ก็แม่หมอนะคะเดินทางมาหาแม่หมอนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ
แล้วแล้วครับแล้วละ ตัดจนเกลี้ยงหมดละ
ก็ตัวเลขแนวทางนะคะ ของแม่หมอเข้ามาสามงวด
ว่ามันว่าเป็นมืออื่นสิมาเอานะ
ติดนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดจะมาติดตามตัวเลขแนวทางไปฝาก เอฟ ซี นะคะว่า
โอ้ยจะซื้อก็สร้างแม่มแล้ว
แม่หมอได้ตัวเลขตัวไหนนะคะ
ซื้อค่ะเรียกห้าน้อยนี่
เดี๋ยวไปติดตาม รับชมด้วยกันเลยนะคะ ไปพี่น้องติดตามรับชมนำกันนะคะ
พ่อใหญ่ไปใส่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
เจ็ด
ค่ะก็สำหรับตัวเลขนะคะของแม่ปันนะคะ
อืม
แม่ปันได้ตัวเลขมานะคะสำหรับงวดนี้เนาะ
ปู่เพิ่นให้ ปู่เพิ่นให้มา
เลขมาแต่ไสเนาะแม่ แม่ได้โชคมาแต่ไส
บ่บ่บ่บอกดอกว่ามาใส่ซื้อรถ
อ๋อค่ะ
ครับซื้อรถ
บ่มักเลขมักเบอร์
ครับ
ส่วนตัวของแม่คือแม่บ่ได้ว่ามักเลขมักเบอร์
บ่บ่บ่
แต่ว่าขันอยากซื้อก็แล้วแต่ เอฟซี
ซื้อคัน คันคันบ่ซื้อก็แล้วไป
ครับ
ค่ะ
ไปวางน้ำเลขน้ำเบอร์
ครับ
ค่ะแม่
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดีกว่า
หนึ่งห้าเจ็ดต่อแม่เพิ่นเขียนให้
<laughs>
เพิ่นเขียนให้หนึ่งห้าเจ็ด
ค่ะ
ครับสาธุเด้อแม่เด้อขอ
อ๋อ
กับเลขอัน
ตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภ
เลขอันสี่สี่ห้าห้าสี่นี่ล่ะมั้ง
อืม
อืมเพิ่นเขียนให้แค่นี้
สี่ห้าห้าสี่กับ
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่ง ห้าเจ็ดบ่ค่ะ อันนี้บ่แม่
อืม
โอ
นี่อันอัน
้ ใช่พี่น้อง
ใช่ก็ครับ
ให้กินหนูอยู่บ่
กินอยู่ครับ
นี่อัน
แม่มา มาจะมาเพื่อน
นี่เลขอัน
เรียกอุ้งมันขังไว้ที่ใคร
ก็ว่าฝันก็บ่แม่นฝันดอก
ค่ะ
ตัวใหญ่อยู่บ่พ่อ
ค่ะ
มันเป็นแม่โยง
โอ้ย มันเป็นเลขเก่าแหม
เอ
โอ้ยบ่
เลขเก่า
อ
ให้คั่วแมันบ่
มันมันสิฝันกับบ่ฝันติแม่ อ๋อ ค่ะพี่น้อง ก็คือเป็นคล้ายๆกับเพิ่นมาแบบจั่งซี้บ่
บ่ได้แม่นมันแม่นฝันเมื่อคืนนี้ฝันว่าจั่งใดบุฝันเห็นพ่อเห็นแม่นี่ล่ะแต่ว่าคันฝันเห็นอีแม่มันสิมาสามแปดแปดสามอายุเพิ่นสามแปดสิบสามปี
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นเลขดังซื้อบ่ได้
อืม อืม ตัวนี้มันเป็นเลขดัง ซื้อบ่ได้แล้ว
ซื้อบ่ได้เดะนี่ มันเป็นเลขของในหลวง
อืม
โอ้ย
ตัวที่ซื้อบ่ได้คือตัวใด
ห่ามึงเอ้ย
หกเก้านี่บ่แม่
โอ้ลูกกูตกเรือน
อืม
เพราะว่ามันนั่นแบบว่าเรามาหันอันนั้นแหมมื้ออื่นจั่งสิเฮ็ด
อ๋อ
มื้ออื่นจั่งมื้ออื่นจั่งสิเฮ็ดให้มันเอา
อย่าฟ้าวเคาะลูกอย่าฟ้าวเคาะ
มื้ออื่นจั่งสิให้มันนั่น
เอฟซีบ่ได้ยินลูกอย่าฟ้าวเคาะ
มื้ออื่นจั่งสิเฮ็ดให้มันเอา เพราะว่ามันน่ะมื้อนี้มันเป็นวันศีล
อ๋อ อ๋อจ้ะ
มื้อนี้มันเป็นวันศีลเด้จั่งสิเฮ็ดแล้วจั่งสิอั่นอันนั้นอืม
โอ้ ค่ะ
เป็นวันศีลเด้มื้อนี้
แอด สรุปแล้วตัวเลขของแม่นั่นมื้อนี้บ่ได้แม่นบ่จ้ะแม่ บ่ได้ตัวนี้หนึ่งห้าเจ็ดกับสามเก้าเนี่ยบ่
ว่ามันสิออกบ่
บ่จักแล้วหนูก็บ่รู้ หนูก็อันบ่มั่นใจแหล้วเนาะเพราะว่าเราบ่รู้เราบ่แม่นผู้ปั่นเลข
เลขออกวันหยังวันจันทร์
ค่ะ พรุ่งนี้ค่ะวันจันทร์ค่ะ
ตาครับ
กะแม่ฝันแม่ฝันแม่จำได้อยู่บ่ค่ะ
ตายแล้วหัวไม่ได้แล้ว
แม่ฝันว่าติ
อืม
แต่ว่ามันสิถูกบ่ถูกเนาะ
อืมค่ะแม่
แต่ว่าแม่สิลองให้เสี่ยงมือแต่ว่าบ่ต้องอันนั้นดอกแต่ว่าแม่ฝันนั่น
ครับ
แม่ฝันว่า
อ่ะซื้อนมให้หลาน
อิหยังล่ะ
ใครใครนู้ตัวนึง
โอ้ยแฮ่งๆๆๆซื้อเลขมื้ออื่นเอามา
มันเรียกเพื่อนกัน
ซอย
ชื่อเลขมื้ออื่นเหรอพ่อ
ใส่ ใส่อันอันนั้น
ค่ะ
สมุดอยู่ไส
ผมมาผมก็เรียนผมจะแม่ละเชื่อผม
อ่ะเขียน
สมุดอยู่ไสวะ
ก็เชื่อ
เลขให้ เอฟ ซีบ่
สมุด
เขียนใส่นี่ก็ได้แม่
ที่เขียนให้
เขียนใส่นี่นั่นอ่า เขียนใส่นี่
มันสิเป็น
อันนี้เป็นเลขหยังบัก
แน่ไปเอาปากกามาใหม่ไปลูกฝุ่นมันถอกก่อนแล้วเห็นบ่
บุญ บุญธรรมขอประกาศแหน่มีบ่
แต่ว่าคันได้
อืม
คันได้ก็จั่งมาสมบุญสมคุณนะ
อื ม ค่ะ
เจ้าของจักปี
กะบ่รู้แม่ต้องให้ เอฟ ซี เบิ่งในคลิปว่ามีคนเบิ่งบ่จ้ะ
ฮะ บ่เจ้าของจักปี
หนูนั่นอายุห้าสิบเอ็ดจ้ะ
เออโอเคห้าสิบเอ็ดปีกายนี่ก็ห้าสี่สิบเก้าห้าสิบเฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นบ่เกินบ่ได้หยังจักอย่างจักแนวแต่เรื่องแต่ราวเข้ามาห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองสิเอาหยังก็เอา
จ้ะ ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
เอาแม่
มา
โอ้คนไหนแกะเดี๋ยวเดี๋ยวให้แกะให้กาให้แกะกล่อง
เลยมันสิมาเจอแม่นเถอะ
นะเอามาเจิม
มาเจอแม่มันไว้จ้า
อ่า
เจิมตัวเลขให้ เอฟ ซี นะคะ ผู้ใดที่เขามาติดตาม
เอาของใหม่
แต่ว่าบ่เว้าให้ไผฟังเดะ
ฮะ
เอ้าเราบ่เว้าให้ผู้ใดฟัง
ตัวนี้บ่เว้าให้ไผฟังติ
บ่ฝันซื่อซื่อนี่มันเป็นเลข
ฝันแต่ว่าอย่าถามว่าฝันหยังสิบ่แม่
อา มันสิเป็นหกสองแค่นี้ล่ะ
อืม มีแต่สามตัวแม่นบ่คะแม่
ไม่บ่ต้องไปถาม
อืม
ซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็บ่
สี่หกสอง
อืม
สี่หกสองนะคะ เป็นตัวเลขของเอ่อแม่ทรงเนาะ แม่บุญนะคะ
บ่ แม่ปันแม่ปัน
สี่หกสอง
เนี่ยปันนะครับ
แม่ปันนะคะ แม่ปันสี่หกสองนะคะท่านผู้ชม
บ่ต้องถามที่ไปที่มาผู้อยากได้ให้ซื้อเอาเลย
อืม อืม
ให้ตัวเดียวโคโลตัวนี้
ว้าย
สี่หกสอง
สิไปให้หยังหลายแท้แม่นบ่
ครับ
ให้แม่คือว่า
เขาสิถือก็ถือคันบ่ถือก็แล้วไปเนาะ
ครับ สาธุเนาะแม่เนาะ
บ่เว้าบ่เว้าเดะฮอดก่อนหั้นที่เราอั่น
ยายนางเล่นหน้าเลย ยายนาง
โอ้ยลูกอีห่าหมาขี้แม่มึง <laughs> เอ้อ
อ่ะ
ฮอดก่อนนี่ฝันฮอดก่อนว่าฝันนั่นอิหยังนะตอนเกี่ยวข้าว
ค่ะ ค่ะ
ตอนเกี่ยวข้าวโอ้ยมันนั่นเลข โอ้คือมาฝันฝันเตือนตื่นขึ้นมาเลขสามแปดไหมดอกสามแปดไหมเลขล่าง
ค่ะ ค่ะ อืม
ฝันว่าเป็นเขาเป็นซ่องนั่นล่ะเขาไปที่ไหนเขาเลยว่าเลขออกแล้วว่าซั่นเลขออกตัวใดล่ะซื้อซั่น
ค่ะ
เลขออกกันสามแปดห้วยกูก็สิไปซื้อคือกันน่ะ
โอ
เลขออกอีหลี้สามแปดกูก็ถือคือกันเนาะ
ป๊า
ยามมื้อแลงมา
ด
ตรงเป๊ะว่าแม่
มันลอยกระทงแม่นบ่
ค่ะ
จังมื้อนี้ลอยกระทงผู้ป้าว่า
ค่ะ
อาอาข้อยไปอั่นลอยกระทงอยู่อั่นบ้านหนองแวงเบิ่งแหน่เขาเป็นเลขเก้า
อื
เลขเจ็ดมันเป็นเลขเก้าเลขเจ็ดเนาะอันเขาว่าเฮ็ดกระทงเขาเอามาถ่ายมาให้เบิ่งมื้อสีเขา
ม ค่ะแม่ อืม
ก็ซื้อซื้อนำเขาอยู่ดอก
ค่ะ
ซื้อตัวละห้าบาทโอ้ยกูบ่ซื้อแม่มันก็เลยซื้อเลขบางนี้มันเคยออกมันมาออกฮอดนี่นะ
น้องหยังก็แม่
มันออก น้องเดียนี่บางน้องเบียร์นี่แหม
น้องเดีย น้องเบียร์
น้องป๋องเบียร์นี่แหม
น้องป๋องเบียร์ เคย เคยบอกถูกบ่คะแม่
ออกมามันให้เลขโชคเลยนะบาดที่นี่อีแม่จะซื้อเลขมันบ่ล่ะซั่นบ่บ่กูบ่ซื้อแล้วฮอดนี้เลขออกหกหนึ่งอันนี้
อืม ค่ะงวดเมื่อกี้น้องเบียร์นี่ให้หกหนึ่ง
ครับ
บ่แม่นมัน
ก่อน
มันออกออกแม่มันออกนั่นมันออกหกหนึ่งแต่ว่ามันสิออกหกหนึ่งเดือนธันวาเดือนพฤศจิกามันสิออกหกหนึ่งเขาบ่ออกหกหนึ่งก็สิบหก
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
บ่เลยบ่ตามนะ
อืม วันนี้น้องน้องเบียร์บอกเลขตัวใดแม่งวดนี้จ้ะ
บาดที่นี่ เฮ้ยบอกน้ำยายมันเนาะมันมื้อนั้นมันบอกกันสามสี่แปด
ค่ะ
สะว่าแม่นสามแปดสี่
สามแปดสี่
มันบอกเมื่อเมื่อ
ไม่ลั่นสม
เมื่อห้าวันนั้นห้าแกงโอ้โหมาท่าแกงกันนะ
ครับ ครับ
เฮ้ยกูตัวไปซื้อก็บอกนุกอยู่น่าสั่น
อ๋อ
<laughs>
สามแปดสี่นะคะท่านผู้ชมของน้องเบียร์นะคะ
นี่นี่ สิบ่ลองสิบ่
นี่ของ ของแม่นี่สี่
นี่แม่ฝันดอกนี่แม่
ส่วนของแม่สี่หกสอง
แม่ฝัน
สี่หกสองนะ
นะคะ
เออแม่ฝันอย่าบอกแห้งหลายคนสิได้ยิน
ครับ อืมเป็นความฝันของแม่ฮะอย่าอย่าเบาดังนะครับเด็กมันจะเครียด
มันสิเครียด
บอกค่อยๆบอกค่อยๆสี่หกสอง
อืม
อย่าปากเด้อพี่น้อง
ว่าหายเจ็บนี่เด้อปู่ย่าก็ได้
สี่หกสอง
อืมสาธุเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าแต่ว่าหั้นได้ออกเที่ยเด้
ครับ
สี่หกสองอย่าปากอย่าปาก หาเบิ่งเอาแล้วก็แคปผู้ใดเข้ามาเห็นได้อจังสิมีโชค
หั้นได้ออกเที่ย อืม
ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วบ่ได้เสี่ยงโชคนี่ก็บ่มีเด้เนาะแม่เนาะ
อืม
เสี่ยงได้จังสิได้เนาะ
แม่นแต่ว่าแม่ก็สิลองซื้อเบิ่งอยู่ดอก
ค่ะ
แม่สิลองซื้อเบิ่งจักห้าบาทสิบบาทอยู่ดอก
อืมจ้ะ
แต่ว่านี่ฝันฝันหลายคืนนั่นล่ะแต่โดนพู้น
ค่ะ ค่ะ
มื้อนั้นสิแต่งหยังให้เขาก็เลยฝัน
อืม
ฝันคือจั่งฝันคือจั่งคนว่าเฮ้ยจินตนาการคักบ่
อืม
เจ้าของนะเห็นถูกแล้วที่งวดหนึ่งสองงวดแล้วมาเรียกมาจินตนาการอยากได้เลขอยากได้เบอร์บ่เราก็เลยว่าจั่งซี้นะโอ๊ยเลยมานอนฝันฝัน
ค่ะ แม่อันตัวเลขแม่นี่เข้าจักงวดแล้วค่ะ
คันแม่นเข้านี่ก็งวดที่สาม
โอ
อ้ืม
แม่ปันสามงวดติดส่วนมากก็ความฝันบ่จ้ะแม่
เออ
เพิ่นมาบอกเพิ่นโตได้บ่แม่
อืม
มันก็ไปคือว่าไปเบิ่งมื้อเมื่อเซียน
มือล้านตมบ่แม่
ถูกเลขกัน
ครับ
เมื่อเมื่อที่ไปถูกเลขแปดสามน่ะคือว่ามาแต่ไสเขามันเป็นทรงในความฝันมันเป็นทรงเด็กน้อย
ค่ะ
อันได้ไปเอาได้ไปเอาอันก็เลยเห็นเขาถามเขาว่า
ค่ะ
โอ้ยแม่หมอแม่หมอเขาเว้ากันอยู่พุ่นน่ะแม่ก็ย่างไป
ครับ
แม่หมอมื้อนี้เลขออกเลขเลขตัวใดซั่นน่ะแม่เป็นผู้ถามเขาไหม
ค่ะ
เฮ้ยใช้ตำหนักซุยไสแม่ก็เลยว่านี่นะ
<laughs>
ผู้นี้ได้ผู้สั่นเขาว่าโอ้ยกูบ่เข้าไปดอก อันเลขออกแล้วเลขออกแล้วสามแปดว่าซั่นหือ
อืม
อะไรของแล้วหือเออ
ครับ
ค่ะ
สามแปดกับสามแปดก็ตื่นมากอะมื้อที่สองอะมากเออลองซื้อเบิ่งนะ
ตรงเป๊ะบ่แม่
ไปซื้อสามแปดแปดสาม
ตรงเป๊ะเลยเนาะ
ได้หมดเงินร้อยร้อยหกสิบกว่า
ค่ะ
ก็เรียกร้านน้ำนะ
ค่ะ
บาทที่นี่มาหน้าเหมือนเนี่ยโอเคเฮ็ดเบิ่งอีกกันนะอันนี้ให้ได้ปลาสักแค่อิหยังได้นี่
ค่ะ
แค่เอาเฮ็ดไว้ซื่อ
อืม
อื มต้องทำพิธีแม่ต้องทำพิธีเอาส่วนมากครับ
ต้องทำพิธี ว่าเพราะว่ามื้อนี้วันศีลแม่สิเก็บดอกไม้เข้าหานพระแม่จังซี่
อื
อืมเป็นวันดีพร้อม
มค่ะ
อาเพราะว่ามื้อแลงจั่งสิเฮ็ดเอาว่าซั่น
โอ้หมายความว่ามื้อแลงแม่จั่งสิเฮ็ด
เออ
แม
เดี๋ยวสิเฮ็ดแล้วจั่งสิให้อีนี่มันผู้จกนั่นน่ะ
่
ครับ
มันเลยจกละมันญาติตอนแรกมันสิเป็นเลขแปดน่ะอ้าวจกผู้
อืม ค่ะ
ผู้น้อยผู้อ้ายว่าอีแม่ยายมันตกแล้วว่าซั่น
อืมค่ะ
อืม
เอาตกแล้วมึงก็จับมาเบิ่งกันน่ะแม่ยายมันเลขเก้าเอาจับมาอีกเอาเราเอาอีกกันเด้อ
อืม อืม
มันก็ขันใหญ่ๆเนาะตองเลงตองเลงเนาะมันก็จับลงมาเอามาเบิ่งอ้ายก็ญาติน้องๆเป็นเลขสี่แม่ยายมันก็ออก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แปดสี่สามเนาะ
ครับ
แปดสี่สามเข้าสี่
โอ้มันตรงๆเลย
โอ้
สามนะคะน้องไอเดียนะคะส่วนตัวเลขของแม่นะคะก็
ครับ
แต่ว่าแม่บ่อั่นแม่บ่ฝันดอกฮอดนี้หาฝัน
อย่าถามซื้อเอาโลดแม่ว่าตัวนี้ล่ะสี่หกสองนะคะส่วนของน้องเบียร์นี่จะเป็นสามแปดสี่วะแม่นั่นบ่
ซื้อก็ซื้อโลด สามแปดสี่
อยู่ที่ร้านตม
สามแปดสี่นะคะอ่ะ
ที่ร้านตมน้อง
โอ้
นั่นแหละ
อันนี้จับอีกดิ
ยมันหลายตัวเลขก็ได้
ศูนย์สองศูนย์
เออ
กับ
ถ้ามันบ่ออกจักเที่ยเด้
สองสี่ ครับ
อืม
เนาะบ่ทันได้ออกเดะล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะขอบคุณในไลฟ์แม่ขอบคุณในไลฟ์
อ่ะย้ำตัวเลขของแม่ปันนะคะก็ให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภใครเข้ามาเห็นก็ขอให้มีดวงมีโชคเด้อ
แต่ว่า
ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์เฮงๆปังๆรวยๆค่ะ
นี่ แต่ว่านั่น
ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ